สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ ก็คือตามกฎหมายฉบับนี้ค่ะ เขาจะให้สิทธิ์เจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเยอะมากนะคะ มีทั้งหมดประมาณเนี่ยแปดสิทธิ์ด้วยกันนะคะ ก็คือสิทธิ์แรกสิทธิ์ขอถอนความยินยอม ก็คือตัวเจ้าของข้อมูลเองอย่างที่บอกค่ะ เขาให้ความยินยอมไปแล้วเนี่ย เขามีสิทธิ์ขอถอนความยินยอมได้ทุกเมื่อเลยนะคะ เอ่อ สิทธิ์เรื่องการขอโอนข้อมูลนะคะ สิทธิ์การคัดค้านการประมวลผลข้อมูลของเขาเอง สิทธิ์ระงับการใช้ข้อมูลส่วนบุคคลนะคะ แล้วก็สิทธิ์ร้องเรียนอย่างเงี้ย เจ้าของข้อมูลเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ร้องเรียนต่อคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเนอะ กรณีที่เขาอะคิดว่าตัวบริษัท หรือว่าตัวผู้ประกอบการเองเนี่ยมีการฝ่าฝืนหรือว่าละเลยไม่ปฏิบัติเป็นไปตามกฎหมายนะคะ หรือแม้กระทั่งสิทธิ์ขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเจ้าของข้อมูลเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ขอแก้ไขข้อมูลส่วนบุคคลของเขาเองเนาะให้เป็นปัจจุบันถูกต้องที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาวันนี้เอ่อเพื่อที่จะแบบป้องกันการการเกิดปัญหาไม่ให้ไม่เกิดไม่ให้เกิดการเข้าใจผิดอย่างเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมุติว่าถ้าวันดีคืนดีเราเก็บข้อมูลของลูกค้าอยู่ แล้วลูกค้าเองบอกว่าเออมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็สามารถมีสิทธิ์ที่จะโทรเข้ามาแล้วก็ขอเปลี่ยนแปลงที่อยู่อะไรแบบนี้ได้นะคะ
บ่ายสามอ่ะ
หรือแม้กระทั่งชื่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือเขามีสิทธิ์ที่จะอัปเดตข้อมูลเขาตลอดเวลาเนาะ ซึ่งเราเนี่ยก็ต้องอำนวยความสะดวกในด้านนั้นๆให้เขานะคะ ต่อไปสิทธิ์ขอเข้าถึงข้อมูล อันนี้ค่ะ ตัวเจ้าของข้อมูลเองเนี่ยเขาขอเขามีสิทธิ์ขอเข้าถึงข้อมูลนะคะ แล้วก็ขอรับสำเนาเนาะที่ตัวผู้ควบคุมข้อมูลหรือว่าบริษัทเนี่ยมีอยู่นะคะ แล้วก็เออเขาสามารถมีสิทธิ์ขอเข้าถึงได้ทุกเมื่อเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็คือ อันนี้กฎหมายกำหนดไว้เลยนะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าของข้อมูลเองเนี่ยขอใช้สิทธิ์เข้าถึงข้อมูลลักษณะเนี้ยนะคะ บริษัทเนี่ยมีหน้าที่ต้องดำเนินการให้เร็วที่สุดนะคะ ไม่เกิน สามสิบ วันจากวันที่เขาขอใช้สิทธิ์ อย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่าถ้าตัวบริษัทเองเนี่ยมีระบบบริหารจัดการหลังบ้าน หรือว่าระบบบริหารจัดการการใช้สิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลไม่เพียงพอเนี่ย ตัวบริษัทเองอาจจะมีความเสี่ยงที่จะไม่สามารถทำทัน สามสิบ วันได้ พอทำไม่ทัน สามสิบ วันเนี่ย ก็จะถือว่าตัวบริษัทเองเนี่ยกระทำความผิดตามกฎหมาย หรือว่าไม่เป็นไปตามมาตรฐานตามที่ PDPA กำหนดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยระบบบริหารจัดการเนี่ยค่อนข้างสำคัญมากที่ตัวบริษัทเองเนี่ยอาจจะต้องมีการวางแผนนะคะ มี action plan เนอะว่าเราจะทำยังไงกับสิ่งเหล่านี้นะคะ ถ้าเป็นบริษัทเล็กๆหน่อย ข้อมูลไม่ได้เยอะอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบเป็นบริษัทใหญ่ขึ้น หรือว่าแม้กระทั่งว่ามีข้อมูลส่วนบุคคล มีลูกค้ามากขึ้น หรือว่าเยอะอย่างเงี้ยค่ะเหล่านี้สำคัญมากและจำเป็นมากนะคะ อันสุดท้ายสิทธิ์ขอลบข้อมูลส่วนบุคคล ตัวเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยเขามีสิทธิ์ที่จะขอให้ลบทำลายนะคะ หรือว่าทำให้ข้อมูลเนี่ยไม่สามารถระบุตัวตนได้เนาะ หากเขารู้สึกว่าข้อมูลที่ตัวบริษัทหรือว่าตัวผู้ประกอบการ หรือที่เราเรียกกันว่า data controller เนี่ย เก็บอยู่เนี่ยมันหมดความจำเป็นไปละใช่ไหมคะ หรือว่า ไม่ชอบด้วยกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเอ่อเจ้าของข้อมูลเองเนี่ยเขาก็มีสิทธิ์ขอที่จะให้เราเนี่ยลบหรือทำลายข้อมูลของเขาทิ้งซะ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยก็เป็นสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เอ่อ กฎหมายกำหนดไว้นะคะ ไม่ว่าจะสิทธิ์อะไรก็แล้วแต่เนี่ย คือตัวบริษัทเองเนี่ยจำเป็นต้องดำเนินการโดยไม่ชักช้านะคะ ก็คือในระยะเวลาที่เขาเรียกว่าอะไรที่สมเหตุสมผลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวเจ้าของข้อมูลเขาขอใช้สิทธิ์มาแล้วเราแบบเออทิ้งไปก่อนละกันสามเดือนหกเดือนอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้สนใจอย่างเงี้ยค่ะ เจ้าของข้อมูลเขาสามารถไปร้องเรียนคณะกรรมการได้เลย แล้วตัวบริษัทเองเนี่ยก็จะมีความผิด เพราะฉะนั้นเนี่ยกกนกถึงเน้นย้ำว่า ระบบบริหารจัดการหลังบ้านหรือว่าระบบบริหารจัดการสิทธิ์ของเจ้าของข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยสำคัญมากนะคะ เพราะว่าถ้าสมมติเรามีระบบบริหารจัดการตรงนี้ที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถพิจารณาหรือว่าดำเนินการตามสิทธิ์ที่เจ้าของข้อมูลเขาร้องขอได้อย่างทันท่วงทีนะคะ